สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนครับผม มาพ้อกันครับพี่น้องกับบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะผม ใน วันนี้ได้ทุเรียนมาคือเราครับผม นี่ลูกนี้ จัดมา จากร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผม เอ่อเจป๊อป กับเสี่ยเบียร์เพิ่นลดให้โอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ทุเรียนเนื้อสุกพอดีทานมาสั่นมาเอามาแกะกินเลย แกะยังไงน้องบัตรเนี่ย เจบอกว่าปอกมือเป่าเลยเด้อว่าสั่นแม่งใส่ปอกเป็นมั้ นี่ครับพี่น้องปอก ทุเรียนมือเปล่า มือแหกกว่านี้ละ เอ๊ะ ปอกไป โอ้มันเนื้อมันสุกแล้วพี่น้อง มันปอกง่าย เนื้อสุกแล้ว เพิ่นเฮ็ดเลย เออ โอ้โห เกือบ อืมฉีกออกแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ สวยงาม ป้าลูกนี้ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าภูเลยนะทุกคน ได้ห้าภูเลย เย้ยเบิ้ง ว้าว นี่ ว้าวพี่น้องดู พอ ไส้แห้งมากดูทุกคน นี่ ไม่ นี่พี่น้อง เนื้อสุกพอดีทาน อื้อหือ พูใหญ่ๆเลยนี่ เอา นี่ ใหญ่ครับ พอไป มาพี่น้องมา มากินน้ำบ่าวนิพลครับผม เนื้อสุกนะครับ อืมหอมเหลือง เนื้อสุกพอดีเลย เสียเบียร์แล้วว่าเนื้อสุกพอดีทาน โอ้สุกแบบนี้ มาเลย ไปบ่ทันพี่น้อง ว่าจะเอากรอบนอกนุ่มในน่ะมันเบิด เหลือแต่สุกพอทานนะ แซ่บ หวาน เบิ่งดิล่ะ มันหล่อนออกเลยนะครับ เนี่ย อร่อยดูดนิ้วแซ่บ สำหรับใครนะครับ ที่ชอบกินทุเรียนนะ กินให้พอเหมาะเลยพี่น้องกินให้พอเหมาะ พอสมควรกับร่างกายตัวเอง รับได้นะครับผม หวาน นี่ เบาหวานความดัน สำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะผมแนะนำไปหาหมอก่อนค่อยมากินครับ ถ้ากินแล้วไปหาหมอเนี่ยว่าน้ำตาลพุ่งกระฉูด หวานนี่ดิ อุ้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อเนื้อซุกนะครับ จะหวานครับ มีกลิ่นหอมนิดๆพูหนึ่ง พูหนึ่งจะมีอยู่สี่เม็ดนะทุกคน นะครับนี่ แซ่บ กินพูเดียวก็พอแล้วครับ แซ่บ หวาน บางอย่าง ว้าว ขอโทษขออภัยครับผมมีสี่เม็ดพี่น้อง หวานครับ หวานแซ่บหวาน ลองอีกกันนะ